กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆกับไก่ ไก่ดำสองตัวพ่อแม่พี่น้องมา หากับข้าวกับปลาลำๆมานั่งกินด้วยกันครับผม อืม ซีฟู้ดจุ่มผสมขนาดพ่อแม่พี่น้อง อืม ซีฟู้ดส้มเผ็ดหวานน้อยๆป่อแม่พี่น้องแต่ไก่ออกมันๆหน่อยเนี่ย อืม ผักปลอดสารวันนี้แม่วันนี้เอามาฮื้อป่อแม่พี่น้อง ขาป่าเชดก็มาฮื้อขายวกป่อแม่พี่น้อง อย่างที่ต้อมบอก แต่บ้านต้อม มีแต่การแบ่งมีแต่มีแต่การแบ่งปันป่อแม่พี่น้อง โอ้ อืม ดำหมดเลยผมแม่พี่น้อง อันนี้ต้อมขออนุญาตเอาจิ้นติดหื้อน้อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ซี่โครง คือหมาแม่ดองพ่อแม่พี่น้อง กำลังเอานมให้ลูก อืม ขาอ่อนประมาณพี่น้อง หนังรอก่อนเลย อืม ใบมะกรูดงามขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ติดติด จิ่นติดติด <laughs> ติดติด ถึงมาไม่ไม่ดองน้อย ป้อแม่ปี้น้อง ซี่โครงไก่ โอ้ยเอาละพ่อแม่พี่น้อง ล้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมันก็ง่ายๆเนาะเอาไปต้มแล้วก็มาย่างน้ำจิ้ม ล้ำๆมาจิ้ม เอ่อเป็นบางท่านถ้าชอบน้ำจิ้มแจ่วก็ย่างน้ำจิ้มแจ่วพริกผงได้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ล้ำเข้ากันเหมือนกันแล้วแต่ชอบเน้อเนาะ แต่ต้องชอบซีฟู้ดเนี่ยมันจี๊ดจ๊าดดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไก่พ่อแม่พี่น้องออกมันๆนะต้องว่านะ ออกมันๆหวานๆมันๆคือบ่ใช่หวานเจี๊ยบมันไอ้นี่นะมันก็ออกมันๆแบบไก่เนาะมันๆหวานๆน้อยๆ ไก่ดำพ่อแม่พี่น้อง หลำจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่อู้ยพ่อแม่พี่น้องเผ็ดๆส้มๆย่างใหม่ๆละหม้อขนาดแพ้ขึ้นเมนูบ่ออกย่างไก่ย่างกาดหรือว่าขายร้านขายแถวบ้านมีไก่พ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าบ้านก็ร้องพอไก่บ้านแพเลี้ยงไก่ก็ร้องพอไก่เพราะเนื้อไส้กำลังต้ม ก็ก่อย่างเมนูนี้จะกินได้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 หมดบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้ามีละอ่อนน้อยก็ฮื้อละอ่อนน้อยต้มไปเปื่อยกินให้ ฮื้อละอ่อนน้อยกินบ่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะอู้กินได้กันหมดบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าจะต้มไก่แล้วเอาไก่มายำแบบเจ้าเหนือเฮาก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นถ้อยแหมถ้อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแพ้คือเมนูบ่ออกจัดเลยเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนกับบรรยากาศงามๆพ่อแม่พี่น้อง แสงแดดอ่อนๆสีเหลืองทองๆตอนบ่ายแลงพ่อแม่พี่น้อง ตึงว่าอู้สาซองมาเหลืองทองงามขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนจะได้รู้และรักษาสุขภาพกันตัวเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้องก็โอเคครับผมเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าครับกราบสวัสดีครับผม